สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPanPrediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดธาตุลมนะคะ คือท่านเกิดในราศีเมถุนนะคะ คือระหว่างที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ราศีตุลวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน ราศีกุมวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมค่ะ การทำนายจะมีผลในวันที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ดิฉันได้ทำการอธิษฐานและเลือกไพ่ออกมาค่ะ ไพ่ใบแรกคุณได้ The Hermit ค่ะ เป็นไพ่เทพผู้สันโดษนะคะ หรือไพ่ฤาษีก็ได้นะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกได้ว่าคนธาตุลมนะคะ ปกติก็จะมีอารมณ์แปรปรวนอยู่แล้วนะคะ บางครั้งก็ มีความรู้สึกอยากจะมีความสุขนะคะ หรือสนุกกับเพื่อนฝูง บางครั้งก็อยากจะปลีกตัวจากสังคม ซึ่งปกติแล้ว ทั้ง3ราศีนะคะ เมถุน ตุล แล้วก็กุมเนี่ย เป็นคนที่มีหลายบุคลิกอยู่แล้วนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ รูปร่างหน้าตาดีนะคะ เป็นคนที่ มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคะ ช่างพูดช่างเจรจา เป็นคนมีระเบียบแบบแผนนะคะ มีแบบแผนในการใช้ชีวิตนะคะ เป็นคนที่อ่อนไหวทางอารมณ์ มีอารมณ์ศิลปินนะ รักในศิลปะนะคะ เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ เป็นคนที่ช่างเลือกนะ เราจะเห็นคนทั้ง3ราศีนะคะ เวลาที่จะเลือกสิ่งใดนะคะ ซื้อสิ่งใดก็จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ กล้าได้กล้าเสีย มีความเป็นเพื่อนให้กับทุกคนนะคะ มีความเป็นผู้นำ มีวาทศิลป์ที่ดี รักความยุติธรรม รักความถูกต้องนะคะ อยากเห็นคนอื่นมีความสุข แคร์ความรู้สึกของคนอื่นนะคะ แต่บางครั้งนะคะ การที่ตัวเรานะคะเป็นคนช่างเลือกนะคะ หรืออยากได้สิ่งที่ดีที่สุดก็อาจจะทำให้คนอื่นมีความรู้สึกได้ว่าเราเป็นคนเรื่องเยอะนะคะ หรือเอาใจยากนะคะ ในช่วงนี้ก็คุณก็จะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงนะ เหมือนว่า อยากปลีกตัวจากสังคมนะคะ อยากใช้ชีวิตคนเดียวก็ได้ มีเรื่องส่วนตัวนะคะ ที่ต้องคิดหรืออยากจะทำนะคะ มีเวลาให้กับตัวเองนะคะ ซึ่งปกติคุณก็อาจจะเป็นคนติดเพื่อนนะคะ แต่ในช่วงนี้เหมือนว่าอยากจะทำอะไรคนเดียวก็มันอาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่ 16 มิถุนายนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ ก็มีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งรอบข้างนะคะ หรืออยากจะศึกษาบางสิ่งบางอย่าง หรือตั้งใจวางแผนบางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเรานะคะ ถ้าด้านความรักก็อาจจะพบคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ เป็นคนที่ให้ความรู้เราได้นะคะ มีประสบการณ์ชีวิตนะคะ แล้วก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเรา โดยเฉพาะคนราศีเมถุนนะเป็นคนที่มีความลับนะคะเกิดขึ้นในชีวิตหลายครั้งนะคะไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องไม่ดีนะบางครั้งก็ไม่อยากจะให้ใครรับรู้หรือไม่สามารถบอกใครได้คนราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่มีคนแอบชอบนะแล้วก็ให้การอุปถัมภ์บางครั้งก็อาจจะมองเราในแง่ลบนะคะหรือมองเราว่าเรามีความลับซึ่งจริงๆแล้วคนราศีเมถุนเป็นคนที่เปิดเผยคนนึงนะแต่บางครั้งก็ไม่อยากให้ใครรับรู้นะเรื่องราวส่วนตัวนะก็เลยกลายเป็นเหมือนว่าเป็นคนที่มีความลับนะคะเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ไพ่ใบที่2ค่ะคุณได้ Five of Pentacles ค่ะไพ่5เหรียญ ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณมีการเงินที่ดีเข้ามานะมันเหมือนว่ามีรายจ่ายที่เกิดขึ้นมีรายได้เข้ามามีรายจ่ายรออยู่นะคะบางครั้งคุณอาจจะหมุนเงินไม่ทันนะคะเนื่องจากช่วยเหลือคนอื่นก็อย่างที่บอกว่าทั้ง3ราศีเนี่ยเป็นคนที่รักคนอื่นนะอยากเห็นคนอื่นมีความสุขเอาใจคนอื่นนะจนลืมนึกถึงตัวเราช่วยเหลือคนอื่นจนตัวเราอาจจะมีปัญหาก็ได้นะ มีคนมาขอความช่วยเหลือหยิบยืมเงินนะคะแต่มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะต้องบอกก่อนว่าไพ่ใบที่2มันเหมือนว่า เราอาจจะสะดุดด้านการเงินเหมือนว่าเราเตรียมเงินนะไว้กับรายจ่ายที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วแต่มีคนขอความช่วยเหลือเราไปช่วยเหลือเขาก็อาจจะทำให้การเงินของเราสะดุดนะ เราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งการที่เราอยากจะช่วยเหลือคนอื่นเราทำได้นะแต่เราก็ต้องนึกถึงตัวเราก่อนนะคะหรือครอบครัวเราก่อนนะคะหรือแม้กระทั่งด้านการงานก็เช่นกันก็อาจจะมีปัญหาหรือสะดุดอาจจะมีความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่างแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะถ้าเราดูภาพรวมนะ ไพ่ใบที่3 4 5 6นะถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะเพราะไพ่ใบที่3เนี่ยไพ่ Three of Cups ไพ่3ถ้วยก็คือมีโอกาสได้พบเพื่อนฝูงนะหรือมีโอกาสได้กลับไปหาเพื่อนเก่าก็ได้ติดต่อเพื่อนเก่านะคะมีเวลาหวนคิดถึงอดีตก็ได้หรือกลับไปสนุกสนานนะไพ่ใบแรกก็เราปลีกตัวจากสังคมนะมันก็จะเป็นช่วงหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเราก็อาจจะมีเวลาให้กับเพื่อนฝูงใช้ชีวิตนะมีความสุขแบบสุดๆทั้ง3ราศีนี่เป็นคนที่ทุ่มเทนะ ถ้าจะสุขก็สุขสุดๆนะเวลาเศร้าก็เศร้าสุดๆนะดังนั้นก็ณตอนนี้ก็คือเหมือนว่ามีโอกาสได้กลับไปสังสรรค์กับเพื่อนมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนฝูงนะคะไม่ได้มีความเครียดความกังวลเหมือนว่าความเครียดความหงุดหงิดใจมันได้ถูกปลดปล่อยไปนะ ทั้ง3ราศีเป็นคนที่มีแบบแผนในการใช้ชีวิตอยู่แล้วคุณจะพยายามทำตัวให้มีความสุขนะเกิดมาก็ค่อนข้างสบายนะโดยเฉพาะคนราศีตุลนะเกิดมาท่ามกลางความรักนะความเอาใจใส่ไม่ค่อยพบเจอปัญหานะคะคนราศีเมถุนก็มีความสุขอยู่แล้วนะมีความสุขหรือมีหลายบุคลิกนะคะสามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้นะคะ มีอารมณ์ศิลปินนะก็ทั้ง3ราศีก็มีความเป็นนักสู้มีจุดยืนอยู่แล้วแก้ปัญหาเก่งนะคะกล้าได้กล้าเสียนะมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจนเวลาทำอะไรก็จะเห็น ความสำเร็จอยู่ตลอดเวลานะไพ่ใบที่3เนี่ยก็จะบ่งบอกได้ว่ามีปลดปล่อยนะความเครียดความกังวลก็กลับมามีความสุขอีกครั้งมีความสนุกนะคะแต่บางครั้งก็ระมัดระวังนิดนึงในเรื่องการทำงานอาจจะทำตัวตามสบายเกินไปนะก็อาจจะทำให้งานผิดพลาดได้ก็ต้องระมัดระวังส่วนไพ่ใบที่4ค่ะคุณได้ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้ก็พูดถึงนะว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะกระทันหันแบบไม่ได้คาดคิดไปในทางที่ดีนะมีโอกาสดีๆเข้ามาซึ่งปกติแล้วทั้ง3ราศีเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นในการทำงานก็อาจจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะต้องบอกก่อนว่าไพ่ใบที่4และที่5มันมีความสัมพันธ์กันนะ Wheel of Fortune แล้วก็ The Star มันเหมือนว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นอย่างไม่ได้คาดคิดแต่มันเกิดขึ้นเพราะความมุ่งมั่นของเรานะเกิดจากการวางแผนของเราที่ทำมาในอดีต ทั้ง3ราศีมี ความตั้งใจมีความพยายามนะ ที่ทำงานนะด้วยความตั้งใจมันก็จะมาเห็นผลโดยเฉพาะธุรกิจถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีการเงินที่ดีเข้ามาหรือแม้กระทั่งคุณทำงานในองค์กรโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ได้รับการสนับสนุนอุปถัมภ์หรือเมตตาจากผู้ใหญ่จากเจ้านายมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ หรือแม้กระทั่ง รายได้นะมันก็มีผลมาจากการทำงานของเราหรือธุรกิจของเรานะคะมีสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นมีบางท่านได้รับเงินโบนัสนะเงินตกเบิกเงินค่านายหน้าก็ได้หรือเงินที่เราเคยทำมานะเหมือนว่าเราทำงานอย่างหนักแล้วก็มาได้รับเงินก้อนในช่วงนี้นะอาจจะมีโชคลาภที่ดีเข้ามาแต่ไม่ได้แนะนำนะทั้ง3ราศีเนี่ยถ้าเกิดทำงานมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ทำด้วยความตั้งใจธุรกิจนะคะทำด้วยความซื่อสัตย์ซื่อตรงโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนะในหน้าที่การงานในธุรกิจนี่มีสูงมากกว่าไปหวังโชคลาภ Wheel of Fortune เนี่ยก็จะพูดถึงโชคลาภก้อนใหญ่นะเข้ามาไม่ได้คาดคิด ซึ่งบางคนก็รักในการเสี่ยงโชคก็โอกาสที่จะมีโชคลาภมีนะแต่อย่างที่บอกว่าเวลาที่จะทำนายทุกครั้งจะบอกว่าให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจจะไม่ได้ให้คุณหวังแค่โชคลาภนะเพราะความสามารถความรู้นะคะความตั้งใจนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถทำให้คุณประสบความสำเร็จได้โชคลาภก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ก็ถ้าเกิดคุณอยากจะเสี่ยงก็คือขอให้มันอยู่ในจำนวนที่พอเหมาะนะไม่ได้มากเกินไปเพราะเนื่องจากคุณยังต้องมีรายจ่ายที่รออยู่นะเรามีรายได้เข้ามาเรายังมีรายจ่ายเพื่อครอบครัวก็ขอให้มองถึงอนาคตด้วยไพ่เดอะสตาร์ก็พูดถึงมันเป็นช่วงที่เราเริ่มสบายใจนะมันมีความสุขความสำเร็จที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราหวังเรารอคอยมันมีความสำเร็จ แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณ ไม่ได้ทำอะไรเลยมันจะประสบความสำเร็จมันต้องเกิดจากความตั้งใจความพยายามที่มีมาในอดีตด้วยนะคะ คุณเป็นคนเก่งนะทั้ง3ราศีบางครั้งคุณอาจจะมีอารมณ์ที่มันขึ้นลงนะเนื่องจากมันไม่ได้ดั่งใจอย่างที่เราคิดเราคาดหวังอะไรไปมันไม่ได้ดั่งใจเราไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นคนไม่เก่งนะบางครั้งโอกาสนะที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันไม่ได้เหมือนคนอื่นหรือมันไม่ได้จังหวะที่ดีนะคะเราก็ต้องรอนะเราต้องเข้าใจว่าชีวิตของเรามันมีทั้งขึ้นลงนะมันมีทั้งความสำเร็จ มันมีทั้งความผิดหวังในช่วงนี้มันก็อาจจะมีความสำเร็จเข้ามานะคะ ขอให้มองสิ่งที่คุณมีนะที่คุณมีความสามารถด้านดีนะขอให้คุณทุ่มเทไปมันจะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะมันมีสูงนะคะ ไพ่ใบนี้ยังพูดถึงว่าถ้าคุณมีปัญหาด้านสุขภาพโอกาสที่สุขภาพของคุณนะคะหรือความเครียดความกังวลนะคะ ที่มันเคยมีมามันจะหมดไปสุขภาพเริ่มดีขึ้นนะคะการงานหรือธุรกิจที่คุณเคยมีปัญหามาก่อนปัญหามันก็จะได้รับการแก้ไขนะคะมันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือแม้กระทั่งคนไม่ชอบขี้หน้าเราอิจฉาเราใส่ร้ายเรานะคะเป็นศัตรูก็กลับมาเป็นมิตรนะมันเหมือนว่ามันมีสิ่งที่มันมาเปลี่ยนแปลงนะคะทำให้มันดีขึ้นนะคะเพราะบทสรุปคุณได้ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณมีความคาดหวังเกี่ยวกับ ความมั่นคงทางด้านการงานการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งรายได้นะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีนะ ก็อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยนะมันไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณคาดหวังแล้วคุณไม่ลงมือทำมันจะประสบความสำเร็จดังนั้นสิ่งที่คุณทำนะมุ่งมั่นตั้งใจโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมีได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างจากเจ้านายจากผู้ใหญ่นะคะโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมันจะเป็นไปตามขั้นของมันนะ ไม่ได้หมายความว่ามันข้ามขั้นหรือมีความสำเร็จอย่าง 100% มันจะเริ่มไปนะทีละขั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอย่าใจร้อนนะบางครั้งการที่เราจะประสบความสำเร็จได้มันต้องใช้ระยะเวลาแต่มันถือว่าเป็นความสำเร็จในระยะเริ่มต้นมีการเงินที่ดีเข้ามาแล้วนะคะมันอาจจะไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่แต่มันทำให้คุณสุขใจคุณสบายใจนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะมีปัญหาด้านการงานการเงินนะคะแต่ตอนนี้มันเริ่มดีขึ้นมันเริ่มเห็นเค้าลางของความสำเร็จมันเห็นโอกาสก้าวหน้ามันเห็นโอกาสดีๆเข้ามามันเป็นจังหวะที่ดีนะ คุณก็ต้องพัฒนาฝีมือของคุณด้วยนะพัฒนาทักษะต่างๆความรู้ความสามารถทุ่มเทตั้งใจ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จมันมี แม้กระทั่งความรักถ้าดูภาพรวมมันก็จะมี ความรักเข้ามาสำหรับคนโสดนะ อาจจะเข้ามาโดยบังเอิญก็ได้ไม่ได้คาดคิดนะ เหมือนไพ่ Wheel of Fortune หรืออาจจะเป็นการให้กำลังใจกันนะคะ เป็นการเริ่มต้นทำความรู้จัก อาจจะไม่ได้ เป็นคน ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าจะเป็นคู่แท้หรือไม่นะ เพราะอย่างที่บอกว่าทั้ง3ราศีมีอารมณ์ศิลปินนะช่างเลือกนะคะ อยากจะได้คนที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะ คนอื่นก็จะมองเราเอาใจยากนะ แต่ถ้าคุณแต่งงานแล้วมีคนรักอยู่แล้ว โอกาสที่จะมองอนาคตร่วมกันมีสร้างอนาคตร่วมกันมี ถ้าดูภาพรวมก็อาจจะมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถนะ อาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่และมีการวางแผนถึงอนาคตนะ แต่ก็เชื่อมั่นว่าทั้ง3ราศีเนี่ย เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่มีแบบแผนในการใช้ชีวิต มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็ใช้ความใจเย็นนะ แล้วก็มีสติในการใช้ชีวิต หรือแก้ปัญหานะ ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสามารถทำให้สำเร็จได้ เชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว มีความสุขปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหาเดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวังสมปรารถนาและประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ